ครูไพบูลย์โพสต์ประกาศข่าวดี ก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงกันอย่างมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักร้องสาวกระต่ายพรรณนิภา กับสามีครูไพบูลย์แสงเดือน และลูกชายรวมไปถึงคุณยายที่ติดโควิด สิบเก้า กันทั้งบ้าน นอกจากนี้ยังมีพนักงานที่ร้านอาหารของตัวเอง ก็ติดเชื้อเช่นกัน โดยตอนนั้นทางด้านครูไพบูลย์ได้ออกมาแจ้งว่า วันนี้ผมต้องกราบขอโทษทุกท่านจากใจจริง ที่ประมาททำให้เกิดความผิดพลาด หลังจากที่เราทั้งครอบครัวและคนรอบข้างที่ใกล้ชิด เข้าตรวจรอบสองอย่างละเอียดและทราบผลชัดเจนว่าผลตรวจเชื้อโควิดเป็นบวก ผมและครอบครัวประกอบไปด้วยผมภรรยาน้องกระต่าย ลูกชายน้องเพลินเพลงพิน และคุณยายนิกร รวม สี่ คนย้ำเราติดกัน สี่ คนในครอบครัว และตอนนี้เราทั้ง สี่ คนได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเลย ปลอดภัยทุกคน อาการดีขึ้นตามลำดับ และในส่วนร้านอาหาร แฮชแท็ก จ้วจ้าแลนด์คาเฟ่ ตอนนี้ผมได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเลย เข้าไปดูแลตรวจพนักงานทุกคนอย่างละเอียด และพ่นยาฆ่าเชื้อและทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนไทม์ไลน์การเดินทางผมอยู่แค่ในจังหวัดเลย ไม่ได้เดินทางไกล ช่วงนี้อยู่แต่บ้านและร้านอาหาร ไทม์ไลน์ทั้งหมดผมแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดโรงพยาบาล และหน่วยงานต่างๆเรียบร้อยแล้วครับ แฮชแท็กกราบขอโทษทุกท่านนะครับ แฮชแท็กและขอบพระคุณทุกความห่วงใย แฮชแท็กเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ร้านจ้วจ้าแลนด์ปิดตามกำหนดของสาธารณสุขครับ แต่แล้วล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูไพบูลย์ได้ออกมาประกาศข่าวดีว่าตัวเองและครอบครัวหายป่วยจากโควิด สิบเก้า แล้ว ยกเว้นคุณยาย ที่ยังต้องอยู่โรงพยาบาลอีกแค่ สาม วันเท่านั้น งานนี้ทำเอาแฟนคลับดีใจกันหนักมากๆเลยทีเดียวค่ะ โดยระบุว่าวันนี้เราสามพ่อแม่ลูกกระต่ายพรรณนิภาได้ออกจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านใช้ชีวิตปกติแล้วนะครับ เหลือแค่คุณยายเพลินเพลงที่ต้องอยู่อีกสามวันตามกำหนด ส่วนเรายังต้องกักตัวอยู่บ้านอีกสักระยะ เพื่อความสบายใจของทุกคน แฮชแท็กขอบพระคุณโรงพยาบาลเลย คุณหมอพยาบาล และเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่คอยรักษาและดูแลพวกเราทั้งสี่คนเป็นอย่างดี ตลอดระยะเวลา สิบ วันที่เรารักษา เราดีใจและขอบพระคุณจากใจ ที่ท่านใส่ใจดูแลเราอย่างดีจนหายครับ เราไม่มีอะไรที่จะตอบแทนท่านนอกจาก แฮชแท็กขอบพระคุณจากใจครับผมตลอดจนขอบพระคุณทุกท่านที่เป็นห่วง ถามไถ่เสมอนะครับ แฟนๆร่วมยินดีสนั่นเลยว่าสู้ๆนะคะ จากนี้หมดโรคหมดภัย สุขภาพแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ ดีใจด้วยนะคะอาจารย์ น้องกระต่ายและลูกชาย